โถโถ ตีถ้วยถ้วยถ้วย
ขอบคุณเสีย
ผมจะจ่ายมัดจำให้คุณล่วงหน้าก่อน100,000ส่วนที่เหลือรับวันที่คณะของคุณมาแสดงให้ผม
อ๋อ ได้ครับไม่มีปัญหาเสีย เราคนกันเองยังไงก็ได้ <laughs> เพราะว่า อีกหน่อยเราต้องคบหากันไปอีกนาน
เออคุยกับคุณมันง่ายดีว่ะไม่เหมือนคุยกับไอ้เสียอ่าง คุยกับมันทีไรอะ โมโหทุกที
อ๋อ
ท่านี้ท่าโน้นมันจะเอาแต่เงิน
ครับ
กว่าผมจะได้คิวลูกโซ่จากมันมาร้องเพลงได้ เล่นเอาต้องกินยากล่อมประสาทไปตั้งหลายเม็ด
<laughs>
ตกลงตามนี้นะ
อ๋อครับได้ครับเสีย
แต่คราวนี้ต้องให้ลูกโซ่ร้องหลายๆเพลงหน่อยนะ เพราะว่าผมทุ่มโฆษณาไปเยอะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนี้จังหวัดเดียวนะ
ครับ
ทั่วภาคตะวันออกเลย คนดูต้องแห่กันมาดูเป็นแสน
อ๋อ
คืนลูกโซ่ร้องเพลงสองเพลงอ่ะ คนดูเผาเวทีผมแน่
<laughs> อย่าห่วงครับเสียผมไม่ทำให้เสียเสียชื่อเสียงแน่ครับ
ดี
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
มันรวยเละแล้วครับเสีย
ใครวะ
จะมีใครนะครับก็อีกนางลูกโซ่ไอ้ดอกรักสิครับ ตั้งแต่มันประกาศตัดหางปล่อยวัดกับเสีย มันรับงานเองอะเดินสายคืนนึงไม่ต่ำกว่า 2-3 งาน มากกว่าตอนที่เสียดูคิวให้มันซะอีก
เฮ้ยสองสามงาน คืนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสน เฮ้ย นี่มันเงินกูทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ใช่ครับเสีย พวกมันน่ะกินแต่เนื้อ มีแต่เสียกินแต่แห้ว
แห้วบ้านมึงอะสิ กูไม่กินแห้วเว้ย กูจะเคี้ยวหมู คราวนี้ คงต้องเล่นบทโหดซะแล้วล่ะ
โหดแบบนั้นก็เสีย
เนี่ยนะดูมากระฉับกระเฉงหน่อยทำงานทำการกันอ่ะเองก็เหมือนกันนะพอส่งผักแค่นี้มันเชื่องช้าจริงๆเลยแล้วกินมาด้วยนะเนี่ยจริงๆด้วย
อะไรนะมึงฟ้ามึง อุ้ย
ฮะยอดทำก็ติดนะเอาช้อนเรียงๆไว้นี่ด้วย
นี่อะไรเธอ
เองนะ เองก็หลีกๆหน่อยผัก
เฮ้ย เน่เฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุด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 เน่ เต้นอะไรกันหย่อๆแย่ๆเต้นอะไรให้มันดูแข็งแรงหน่อยสิเน่ดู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 ฉันดูฉันเป็นตัวอย่าง ดูนะ ตึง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 เห็นไหมสะโพกอะสะโพกให้มันนั่นเฮ้ยนี่ดูให้มันโอเคให้มันกระชับกระฉับกระเฉงไม่ใช่มีอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเจอเป้าหมายใหม่เจอสิ่งที่ต้องการ
เฮ้ยหนังแก้วนี่ แกอะไรไปกินเนี่ยฮะ แกหยิบอะไรดูซะบ้างสินี่ของใครของใครฮะ
แม่ แล้วมันติดป้ายไว้ไหมว่าเป็นของใครของใครนะ
มันไม่ได้ติดป้ายตัวเองมีมือมีเท้านะแกก็ตักกินเองได้ไหมฮะนี่ของโซ่เขา
เหรอ ของนางโซ่และนางโซ่มันไม่มีมือมี แม่
อุ้ยดูมันแม่ดูมันดีนะ
แน่ เดินยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
น้ำหน้า นี่
หัวเราะอะไรยอด
เป็นไงมึงเป็นไงมึง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตัว
ถึงตัวยอด ถึงตัวมึงไหมถึงตัวมึงไหมไอ้ยอด
อีแก้ว
หนังแก้ว แกนี่จริงเลยแกอยู่เลยนะ จริง
รู้ไหมแม่สร้างปัญหาตลอดเลย
มันคว้างโดนของแม่เนี่ยเองก็เหมือนกันแหละ
ไอ้อะ
เต็มเลยเนี่ย ทุย เก็บ
อ้าวเฮ้ยอะไรมันเลอะเทอะอย่างงี้วะ
เก็บเข้า
อะไรกันเนี่ยพ่อช่วยเก็บช่วยเก็บ อ้าว
เองเนี่ยมันเล่นอะไรกัน
พร้อมหน้าพร้อมตา เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ มารับของขวัญนะเว้ยผมมีของขวัญมาให้ นี่เลือกกันได้เลยเอา
ของอะไรพ่อ
เสื้อเว้ยเสื้อ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอามาดูเสื้อแล้วโอ้โห สีสวยด้วยเฮ้ย
อ้าว
โอ้โห
ค่อยๆเลือกนะ
เลือกกันก่อนนะ
กำลังดีใจ
เบาหน่อยเฮ้ยเรื่องเบาหน่อย
เฮ้ยแล้วอย่ามาลืมกินข้าวกินปลากันนะเฮ้ย
จ้าแม่จ้า
จ้า จ้า
มาดูอะไรแล้ว
อะไรจ้ะพี่ตุ๊กติ๊ก
นี่เป็นแฟนส่งทั้งกล่องของขวัญทั้งจดหมายมาเต็มเลยอ่ะ
หมดนี่เลยเหรอ
จ้ะนี่เราจะเปิดดูกล่องไหนก่อนดีล่ะ
แล้วแต่พี่ตุ๊กติ๊กแล้วกันจ้ะ
ถ้าเป็นพี่เหรอคะ พี่เปิดกล่องบนก่อนเลยดีกว่า หนักด้วย เว้ยมีเสียงเหมือนนาฬิกาเลยค่ะ
พ่อ
เปิดดูเลยนะคะ
เฮ้ยมาเปิด
ทำไมล่ะครับพ่อหนูเปิดได้ไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งเปิดเอ๊ะถูกตุ๊กติ๊กดิ
พ่อ
เฮ้ย พี่เดี๋ยวรักกับโซ่เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลยอ่ะ
ไม่รู้สิแม่ นั่นน่ะสิ ตามไปดูไหมแม่
เอาแกจะยืนทำไมเราก็ไปสิวะ
เออเว้ย